กราบสวัสดีนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองมุกดาหาร สมาชิกเทศบาลเมืองมุกดาหาร สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ทุกคนได้มาพบปะ ชื่นมื่นกันในวันสุดท้าย แทบว่าเป็นวันสุดท้ายของปี 2566 ผมในฐานะลูกชายของอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์และเป็นลูกชายของนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร นางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาร่วม รับประทานอาหารและมาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันณวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมขอเรียนว่าความตั้งใจของผมในการมาทำการเมืองในมุกดาหารคืออะไร ผมขอเรียนว่าถึงแม้ว่าผมจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ แต่ผมมีความตั้งใจจริงที่จะมาพัฒนาจังหวัดมุกดาหาร ผมมีความตั้งใจจริงที่จะเอาความรู้ความสามารถที่ผมไปเรียนมา ไม่ว่าต่างประเทศก็แล้วแต่ไม่ว่าที่ผมไปจบมหาลัยธรรมศาสตร์มาก็แล้วแต่ สาขานโยบายสังคมและการพัฒนา คือผมจบมาด้านนี้โดยเฉพาะ ผมตั้งใจเอาความรู้ต่างๆ ที่ผมมีมาพัฒนาจังหวัดมุกดาหารของเรา เพราะผมถือว่าผมเนี่ยเป็นคนมุกดาหารโดยแท้จริง ผมเกิดและโตที่มุกดาหาร และผมไปเรียนที่กรุงเทพเอาความรู้ที่ผมได้เรียนรู้มาพัฒนาจังหวัดมุกดาหาร ผมก็ขอให้ทุกท่านในที่นี้ที่เป็นผู้อาวุโส ที่จะเป็นคอยเป็นผู้สนับสนุนผมในอนาคตหรืออาจจะไม่ก็แล้วแต่ ให้ดูติดตามผลงานผมต่อไปในอนาคตว่าผมจะทำให้มุกดาหารเราพัฒนาไปอย่างไรบ้างในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับในวันนี้ครับ